สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ เลขนิตยสารจากเริงสารนะครับ แล้วก็เลขดังตามกระแสนะครับ ลับสายเขมรนะครับ ก็ปล่อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับในกลุ่มลับปล่อยแล้วสำหรับเลขลับสายเขมรนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากกลุ่มนะครับนำมาแบ่งปันกันนะครับ เลขลับสายเขมรจากกลุ่มลับนะครับ ก็ให้แนวทางมาที่ หนึ่งศูนย์สาม ห้าสองแปด นะครับงวดนี้ แล้วก็มี ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง สองแปด เป็นชุด สอง ตัวนะครับ ก็จะเน้นพิเศษที่ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เอาละครับ ใครที่ตามแนวทางจากลับสายเขมรนะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อได้นะครับ ห้าสองแปด นี่ก็ถือว่าไปตรงกับเลขมงคลรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ เอาละครับ ก็มาดูกันที่อีกหนึ่งแนวทางที่หลายๆท่านถามถึงกันมาเยอะนะครับ เพราะว่าหลายๆงวดหลังนี่ก็ถือว่าให้โชคตรงๆกันอยู่นะครับ อย่างงวดล่าสุดก็มีนะครับ ห้าเก้าหนึ่ง ที่จับได้นะครับ ห้าเก้าหนึ่ง ก็ได้ เก้าหนึ่ง นะครับสำหรับงวดนี้ไปดูที่ใบปริศนากันก่อน แล้วก็คำใบปริศนานะครับ โกะ โกะ โหม ระนาดเจ็ดชั้น มามารำกันให้สุขนะครับ อันนี้คือคำใบ้ปริศนานะครับ โกะโหม ระนาดเจ็ดชั้น มามารำกันให้สุดนะครับ ให้สุข ขออภัยนะครับ อ่า ถ้าดูจากตรงนี้คำใบ้ปริศนา แล้วก็ภาพปริศนานะครับ อ่า ที่เด่นชัดที่สุดก็น่าจะเป็นโกะหรือเปล่า ที่ว่าโชว์ โชว์นิ้วอยู่นะครับ โชว์นิ้วอยู่ เอ๊ะ แต่ว่าถ้าดูลักษณะเสื้อของโกะนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆเลขสองอยู่เหมือนกันนะ นะครับ คล้ายๆเลขสองอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็โชว์เนี่ย ถ้าดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นสามนิ้วหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับ สามนิ้วกับห้านิ้วนะ สามห้าไหมนะครับ แต่ว่าที่เสื้อนี้ก็ดูว่าน่าจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งจุดนะครับ ที่น่าจะมองได้ว่ามีตัวเลขหรือเปล่านะครับ เป็น สามห้าสอง หรือเปล่า เนี่ยนะครับ ให้ดูที่นิ้ว นิ้วก่อนเนี่ย นิ้วน่าจะเป็นสาม เป็นห้า แต่ถ้าดูที่เสื้อก็อ่าถ้าไม่สองก็เจ็ดเนาะนะครับ ถ้าดูจากลักษณะนี้นะครับ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ใครจะเห็นเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับให้ดู ตรงเสื้อนี่น่าจะเป็นสองนะครับ ที่เป็นพาดบ่าลงมา เสื้อของโกะนะครับ สองที่ระนาดเนี่ยเหมือนคล้ายๆเลขหกหรือเลขเก้าถือเลขหกหรือถือเลขเก้าอยู่ อาจจะถือเลขหกหรือเลขเก้าอยู่นะครับ เอาละครับไปดูกันที่ตัวเลขที่ให้มานะครับจะได้ไม่ต้องตีความเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องเดาภาพปริศนา นะครับก็สองสี่ให้มาตรงๆนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้น่าจะเป็นสามห้าเจ็ด นะครับน่าจะเป็นสามห้าเจ็ดนะครับ ก็หลายๆงวดเนี่ยรวมกันอย่างงวดล่าสุดก็ห้าเก้าหนึ่งนี่ก็ถือว่าเก้าหนึ่งได้โชคนะครับเอางวดนี้ถ้าจับรวมก็อาจจะมีสี่ห้าเจ็ด ห้าสองสี่ ห้าเจ็ดสอง เจ็ดสองสี่ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ นะครับห้าสองสามมีโอกาสไหม เจ็ดสองสี่ ห้าสี่สาม นะ นะครับถ้าไปดูจากตัวเลขชุดสองตัวนะครับ ปกติก็จะให้เน้นไปที่สองตัวล่างก็จะมีเด่นสองนะครับงวดนี้ มีสองหนึ่ง สองสาม สองห้าแล้วก็สองหก เป็นตัวเลขชุดที่จับคู่ให้ นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่า ใน ชุดสองตัว ในมุมด้านขวาของใบปริศนานะครับส่วนใหญ่ก็จะให้เน้นไปที่สองตัวล่างนะครับ ถ้าเป็นสองตัวล่างก็จะเน้นเด่นๆเม็ดเดียวก็คือสอง นะครับ มาดูในชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวบน จับคู่ให้ที่สาม สอง เจ็ด ห้า เจ็ด สามนะครับสองคู่ สองคู่เน้นๆนะครับแล้วก็น่าจะมีชุด คู่รองอย่างสาม สอง หก สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หกนะครับอันนี้เป็นชุดคู่รองนะครับ แต่ว่าเน้นๆให้ก็คือสาม สอง เจ็ดกับ ห้า เจ็ด สามนะครับ สาม สอง เจ็ดกับห้า เจ็ด สามอันนี้คือชุดเด่นชุดเน้นเลยนะครับ ส่วนชุดคู่รองก็จะมีสาม สอง หก สี่ สาม หก สี่ สาม หนึ่งนะครับ อ่ะใครที่ ติดตามแนวทางของ ตัวเลขจาก เริงสารนะครับก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลขอบคุณอาจารย์ที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ ในช่วงท้ายนะครับก็ยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับเลขจากอ่างน้ำมนต์ วัดป่าอุดรนะครับวัดป่าไอ้ไข่ วัด ราชสัทธาธรรมนะครับ ก็งวดที่แล้วนี่ได้เก้าหนึ่งนะครับงวดนี้เลขในอ่างจับคู่แล้วก็จะมีสอง หก แปด หนึ่ง หก แปด มีหก ห้ามีหก แปดมีหก หนึ่งมีห้า หนึ่งนะครับ เลขในอ่างนี้มีหกตัวนะมีห้า หนึ่ง หก แปด สองนะครับ ไปดูเลขมงคลกันหน่อยนะครับ มีหลายๆท่านฝากตามเลขทะเบียนรถเสด็จวันคล้ายวันพระราชสมภพของ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ หรือว่าสมเด็จพระเจ้าน้องน้องยาเธอนะครับ เสด็จวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ ไปทำบุญนะครับ ก็จะเป็นทะเบียนนี้นะครับ หนึ่งดอเด็กห้าเก้าศูนย์หกนะครับ หนึ่งดอเด็กห้าเก้าศูนย์หกนะครับ ทะเบียนมงคลเสด็จวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ หลายๆท่านฝากตามนะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับ เลขก็ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์หกนะครับ ถ้าพูดถึงเลขมงคลนะครับ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งงวดนะครับที่ บรรดาเซียนบรรดาอาจารย์เนี่ยอาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้อง เก็งตัวเลขกัน โอ้โห หนักน่าดูเลย เพราะว่า มีเรื่องราวเลขมงคลเนี่ย หลายเหตุการณ์หลายเรื่องราวนะครับ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบ ปีสมเด็จย่า ที่วันคล้ายวันสวรรคตนะครับ สมเด็จย่าในสวรรคต เอ่อ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าสามแปด ปีนี้ครบ สามสิบ ปีนะครับ เอ่อ สมเด็จย่านี่มีวันพระราชสมภพ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองสี่สี่สาม นะครับ ปีนี้ แล้วก็เลขมงคล รัชกาลที่สิบนะครับ ที่เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด เดือนเจ็ด สองสี่เก้าห้า นะครับ แล้วก็ยังมีวันคล้ายวันประสูติ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับ แล้วก็วันคล้ายวันประสูติพระองค์โสมนะครับ นะ ก็พระองค์โสมนี่ก็รหัสประจำพระองค์ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นี่ก็รหัสประจำพระองค์ เก้าศูนย์หก นะครับ ปีนี้ หกสิบแปด พรรษานะครับ วันประสูติก็ ศูนย์สี่ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อย นะครับ ก็เลขที่เก่งๆกันก็จะมี ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหกแปด เก้าศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์สี่ หกแปด ห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็เลขของพระองค์โสมนี่ก็จะเก่งๆกันไว้ที่ เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหกแปด นะครับ เจ็ดหกแปด คือวันพระราชสมภพของพระองค์โสมก็คือวันที่ สิบสาม เดือนเจ็ด ปี สองพันห้าร้อย นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ